ฉันไปเที่ยว Nong Khai กับเพื่อนๆ แล้วตัดสินใจพักโรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่ง ดูจากภายนอกก็ขลังดีนะ แต่พอเข้าไปข้างใน บรรยากาศมันวังเวงบอกไม่ถูก คืนแรกก็เริ่มเลย ตอนตี 3 ฉันตื่นเพราะเสียงคนเคาะประตู พอเปิดออกไปก็ไม่เจอใคร คิดว่าคงหูแว่ว คืนที่สองหนักกว่าเดิม ฉันได้ยินเสียงเด็กร้องไห้มาจากห้องข้าง เลยเดินไปดู พอเงี่ยหูฟังก็ชัดเลยว่าร้องไห้จริงๆ ฉันเคาะประตู ถามว่า มีใครอยู่ไหมคะ เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่มีเสียงตอบ ฉันเลยกลับห้อง แต่ที่พีคคือคืนสุดท้าย ฉันฝันว่ามีผู้หญิงผมยาว หน้าขาวซีด มายืนอยู่ปลายเตียง จ้องฉันด้วยสายตาอาฆาต ในฝันฉันพยายามจะกรี๊ดแต่ไม่มีเสียง พอตื่นมาเหงื่อท่วมตัว เพื่อนๆ ก็บอกว่าเห็นฉันละเมอทั้งคืน พอเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ทุกคนขนลุกซู่ รีบเช็คเอาท์แต่เช้า แล้วสาบานว่าจะไม่กลับไปพักที่โรงแรมนั้นอีกเลย